รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
และแน่นอนนะครับมาพบกับพวกเราสองคนแบบนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเราจะมีความเฮฮา
ใช่แล้ว
มีความวุ่นวายกำลังจะตามมาแต่ละคนเนี่ยเขาทั้งปากดีหน้าตาดีหน้าตาหล่อหน้าตาสวย
มาเจอกับพวกเขาเลยค่ะคารมดีเป็นต่อปะทะรูปหล่อ
สาวสวย
ต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยหล่อกันหมดเลยเนาะ
ครับผมสวยหล่อแก่
แก่กล้าไม่แก่ชรา
แก่กล้า
พี่ตุ้ยในฐานะที่ตัวเองเป็นคนสวยคนหล่อเวลาอยู่ในกองเจอสาวๆสวยๆสยิวกิ้วไหม
ผมเดินออกมากับน้องพลอยนี่รู้สึกแบบ ชีวิตเติมเต็มอะไรที่ขาดหายไป
โอ้พูดเหมือนเพชรเลยบอกกระชุ่มกระชวยคนอื่นเป็นไหมพี่วัดเป็นอะไรคะ
เพิ่งรู้ว่า ค้นพบตัวเองแล้ว
อะไรอะไรนะพูดอะไรนะพูดอะไรนะ
เขาบอกเขาบอกว่าเขาค้นพบตัวเองแล้ว
ค้นพบตัวเองอะไรบอกบอกบอก บ้านแต่ถ้าผมนะหนูแหม่มไม่ต้องถามเลยเรื่องผู้หญิง
ทำไมคะ
ผมอยู่สมาคมคนรักครอบครัวครับ มีหม่ำจกมกเท่งเถิดเทิงหน่งชาชาเป็นนายกสมาคม
น่าเชื่อถือทุกคนเลย
เรื่องของแต่ละคนยังไม่เพิ่งจบไปหมาดๆเลย
ยังไม่เคลียร์ทุกวันนี้เท่งให้หม่ำยังเข้าบ้านไม่ได้
เอ้าทุกคนประจำที่ค่ะ เล่นเกมกันไปคุยกันไปกระชุ่มกระชวยหัวใจกันไปประจำที่เสร็จเรียบร้อยเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้มีดวงรักซ้อนซ่อนเงื่อน
รักตลอดในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่
น้องแก้มตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะพี่ตุ้ยค่ะทำไมทำไม
แค่พี่
แล้วพี่ตุ้ยก็ดูแบบ จะจีบเฌอเบล
อยู่เลยเทปนี้มา
เทปนี้ไปหาน้องพลอยแล้วงี้
เขาบอก
อ๋อเขาตุ้ยเป็นคนมักมากอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะเขาดูแบบเป็นหนุ่มแบบ
ทั่วทั่ว
สาวๆอะไรอย่างงี้
ทั่วถึง
ทั่วถึง
ก็อาจจะแบบมีแอบหลายคนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
เฌอเบลค่ะ
เฌอเบล
เฌอเบลตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะพี่ตุ้ยด้วย
อันนี้คือตอบกันเองไม่ได้ต้องลอกอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรอค่ะเพราะว่าประสบมาจากอาทิตย์ที่แล้ว
ทำไมหนูไม่คิดว่าเป็นพี่โน้ต
เออ
พี่โน้ต
เป็นพี่ป๋องเป็นใคร
โอ้ยอย่ามามองผมผมไม่มีซ่อนเงื่อนมีแต่ซ่อนเงินเมีย
มาดีเจพุทธค่ะดีเจพุทธตอบว่าราศีกุมค่ะเฌอเบลเอาใกล้ๆตัวเอาใกล้ๆตัว
ข้างๆนี่แหละเมื่อกี้เดินออกมาด้วยกันไงแล้วก็เป็นผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยคิดว่าจะต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ต้องมีคนเข้ามาแบบเข้ามาจีบเข้ามาขอไลน์เข้ามาขอเบอร์เยอะเออพี่ตุ้ยครับทีนี้ผมขอนะฮะน้องเฌอเบล
ได้ครับได้ครับผมได้ครับ
ปกติเป็นคนคบซ้อนไหม
ไม่เลย
อ้าวมีการอึ้งไปการอึ้งไปเสี้ยววิตามหลักของ ซี เอส ไอ แล้วเนี่ยมีแน่นอน
มีพิรุธมีพิรุธ
พิรุธ
เขาพลอยค่ะน้องพลอย
ฝั่งนี้แล้วกัน
น้องพลอยตอบว่าราศีเมถุนค่ะค่ะเออทำไม
ทำไมทำไม
เพราะว่าตะกี้คุยเรื่องอายุกันอยู่ข้างหลังค่ะก็ถามว่าใครอายุเท่าไหร่บ้างแล้วพี่พุทธบอกว่ายี่สิบแปดหนูก็คิดว่า ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาที่ต้องมีรักซ้อนเลย
ทำไมฮะน้องคนคนอายุยี่สิบแปดนี่มันต้องมียังไงฮะ
คงแก่ประสบการณ์สับสับสับราง
เพราะว่ามีของเดิมอยู่
ใช่
ต้องมีตัวใหม่มาเพิ่ม
ตัวใหม่มาเพิ่มแล้วพี่เขาก็หล่อรายงานก็เยอะอย่างนี้สาวกรีดแน่นอนค่ะ
เจ้าตัวตอบว่าราศี ราศีเมถุนค่ะไม่มีวันเขาจะว่าตัวเอง
คนคนพูดเยอะๆชัดเจนอย่างผมเนี่ยไม่มีอะไร
ครับผม
เงียบๆอย่างเงี้ยเนี่ยหล่อๆอย่างเงี้ยเนี่ย
เห็นยิ้ม
ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมยอมซ้อนนะ
นี่ หมายถึงว่าซ้อนครบซ้อนเหรอครับ
ยอมยอมยอมเป็นสองเป็นสามก็ได้ถ้าเกิดโอ้โห เพราะพุทธหล่อมาก
เออเออพี่เพชรเห็นยิ้มยิ้มนะไม่รู้นะอาจจะเป็นตัวเองนะพี่เพชรตอบว่าราศี ราศีพิจิกค่ะน้องพลอย
ใช่น้องพลอยครับน้องพลอยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก